สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าคุณตาทำอะไรนะคะ คุณตาอาบน้ำนะคะ ดูฟานก็ขยันขันแข็งมากๆเลยนะคะนี่ ดูฟานขยันขันแข็งมากเลยนะขัดงาให้กับคุณตานะคะนี่ เออ คุณตาก็ชื่นใจนะคะ ได้อาบน้ำสดชื่นเลยนะคะนี่ คุณตาสดชื่นเลยนะคะ ได้อาบน้ำชื่นใจเลยนะคุณตา สดชื่นเลยนะคะ สบายไหมคุณตาสบายไหมอ้าวให้รางวัลชิ้นหนึ่งเออ ขัดเนื้อขัดตัว จะได้สดชื่นนะคุณตา จะได้ผิวดีๆนะคะนี่ รู้สึกว่าผิวช่วงนี้ดีแล้วนะคุณตาผิวดีมากๆเลยนะคะ นี่ ผิวดีมากๆเลยนะคะ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรง แข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะคะ คุณตา เมื่อกี้คุณตาก็ได้ทานผลไม้จากคุณแม่อีทนะคะ ที่ได้สนับสนุนคะแนนให้กับพี่พลายบัวทองนะคะ เราก็มาป้อนคุณตาจอคือก็สิบหวีนะคะ ตาชื่นใจมากๆถูกใจคุณตาเลยนะคะนี่ ถูกใจคุณตามากๆเลยหลานเอ้ยเอามาแบ่งคุณตาอีกนะ เนี่ยโบกมือทักทายมาแบ่งคุณตาอีกนะ จ้าคุณตาเดี๋ยวหลานเอามาให้ทานนะคะ
ถอยถอย
ควานก็
ถอย
บางท่านยังไม่ทราบนะคุณตาจอคือเป็นช้างตกงานนะคะ เป็นช้างตกงานอายุห้าสิบปีนะคะ ห้าสิบปีตกทั้งตกตกทั้งช้างทั้งทั้งคนเลยนะคะนี่ ตกงานทั้งสองเลยนะคะ ท่านใดอยากช่วยเหลือค่าอาหารหรือว่ายังไงก็ติดต่อมาที่ควานได้เลยนะคะ หรือมาหาแม่ควานก็ได้นะคะ มาที่แม่ควานก็ได้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้กันบ้านของแม่ควานก็อยู่นี่นะคะ คุณตาจอคือก็จะอยู่นี่นะคะ พ่อควานสวัสดีครับแม่แม่หน่อย นี่นะคะ เป็นควานของตาจอคือนะคะ เราก็ไปตัดหญ้ามาให้กับคุณตาจอคือนะคะ ดูนะคะ ดูลูกตาของคุณตาจอคือนะคะนี่ เหมือนเยลลี่ลูกตาเลยนะคะแม่แม่จ๋าเหมือนเยลลี่ลูกตาเลย ดูนะคะเออคุณตา ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ อ่อนแรงนะคะ คุณตา จะเป็น เป็นช้างลากไม้มาก่อนนะคะเป็นช้างลากไม้มาก่อนนะคะ คุณตาก็จะกินหญ้าอ่อนนี้นะคะหญ้าเขาจะอ่อนนะคะ อ่อนถ้าหญ้าแข็งก็กินไม่ได้นะคะ ถ้าหญ้าเป็นหญ้าแข็งก็กินไม่ได้นะคะ เดินนี่เร็วมากเลยนะคะ นี่พี่พลายบัวทองเดินไม่ไม่เร็วขนาดนี้นะคะ แต่คุณตาจอคือนี่ถือว่าเร็วมากๆเลยถึงขั้นวิ่งก็ว่าได้นะคะนี่ เร็วมากๆเลยนะคะนี่ จะอึก็อึลำบากนะคะว่าจะเบ่งออกนะคะนี่ไม่ใช่เบ่งออกง่ายนะคะ เขาจะอึนะคะ ยกหางก็ยกหางอีกนะคะ พอจะออกนะคะ คุณตา เก็บหากินแต่ยอดก่อนนะคะยอด แต่ยอดหญ้าก่อนนะคะจะอึนะคะ อึลำบาก เนี่ยจะเป็นช้างที่ใช้งานหนักนะคะหรือทำงานหนักมาตั้งแต่ วัยรุ่นนะคะ ก็จะเป็นสภาพนี้ช้างทุกเชือกที่ทำงานหนักก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ ถือว่าเขาดีมากนะคะเขามีบุญมากๆเลยนะคะได้มาอยู่จุดนี้ได้กลับมาอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยค่ะ ได้มาอยู่ที่สุรินทร์ น้องควานก็รับเลี้ยงเข้ามาได้กี่ปีแล้วฮะ ว่าได้กี่เดือนแล้วฮะ มา มา โอ้ยเดินไปไหนอีกแล้วเนาะควานช้าง ก็น่าจะสี่ห้าเดือนแล้วนะคะที่มาอยู่อยู่นี่นะคะ อยู่บ้านหลังนี้นะคะสี่ห้าเดือนแล้วนะคะ จนเราคุ้นกันกับคุณตาแล้วนะคะ จนเข้ากันได้แล้วนะคะ คุ้นกับคุณตาแล้วเนี่ย ก็จะอยู่สภาพนี้นะคุณตา จะยืนถ้าเดินนี่เดินเร็วมากๆเลยนะคะ เหมือนรถเบรกแตกเลยนะคะเดินนี่ เดินเร็วเลย ดูนะคะ ว่าคุณตาทำอะไร เหมือนจะล้มนะคะแต่ไม่ล้มนะคะนี่ ดูดูดูเอ็นเข้านะคะ เหมือนจะล้มแต่ไม่ล้มว่าจะยืนตรงๆก็ไม่ตรงนะคุณตา แต่ถ้าไปในขาหน้าโอเร็วมากเลยนะคะ เร็วมากๆเลย ควานต้องบอกว่าเบรกเบรกเบรกบางครั้งไปหน้าแล้วถอยหลังไม่ได้นะคะนี่ เบรกแตก ไปหน้าแล้วถอยหลังไม่ได้เบรกแตกเลยคุณตา สะโพกหลังนะสะโพกหลังจะ ใช้แรงเยอะนะคะแรงยันยันดินน่ะเวลาลากไม้เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเวลาลากไม้ก็ท่านี้แหละค่ะที่เขาลากไม้กันนะคะ ลากไม้ออกจากป่านะคะใช้ท่านี้นะคะ ใช้ขาแรงขาหลังมากก็ต้องเป็นสภาพนี้นะคะ ถือว่าบั้นปลายชีวิตได้มาอยู่สบายก็ถือว่าดีเลยนะคะคุณตา ที่เขาไม่ปล่อยทิ้งกลางป่านะคะนี่ ดู อืมอย่ามาว่าคุณตานะ เหลือบตามองไม่ควานนะคะนี่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าว่าติดนะ ใจเย็นนะ อ๋อนึกว่าจะติด <laughs> ตกใจนะคะนึกว่าจะติด เออ คุณตา หลอกให้หลานๆลุ้นตกใจนะคะนี่คุณตาไม่ใช่ย่อยนะคะคุณตาจอคือไม่ใช่ย่อยนะคะนี่ ทำให้เด็กๆตกใจได้นะคะนี่ มันไส้พวกเองมานั่งคุยตรงนี้ค่ะ เหลือบตามองแต่ละครั้งนะคะนี่ ยืนตรงๆหน่อยสิคุณตาทั้งหมดตรง คุณตาทั้งหมดตรง ตรงคุณตาตรงสิ ทั้งหมดตรงทำไมไม่ตรง จะเบี้ยวไปไหนแล้วไม่ตรงเลย อืม เดี๋ยวดูนะคะดูนะคะเนี่ยนะคะเวลาเขาอ่อนแรงเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เวลาขาเขาจะอ่อนแรง เขาจะลงอย่างนี้นะคะเนี่ย เขาจะลงเขาจะพิงกับเสานะคะอีกข้างหนึ่งเขาจะพิงกับเสาเวลาเขาอ่อนแรงนะคะ แม่แม่ท่านไหนอยากช่วยคะแนนให้ค่าหญ้าหรือค่าอาหารค่าอาหารช้าง หรืออยากให้ค่า สนับสนุนคะแนนให้กับคุณตาจอคือนะคะก็ เรียนเชิญได้เลยนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะกับ ถ้าติดต่อเบอร์ของพ่อควานเบอร์อะไรเนาะ
ศูนย์หกสามครับผม
ศูนย์หกสามนะคะ
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
เก้าสองศูนย์หนึ่งครับ
เก้าสองศูนย์หนึ่งนะคะของควานคุณตาจอคือเลยนะคะชื่อควานนายนครสารงามนะคะ นครสารงามนะคะเป็นฟานของคุณตาจอคือโดยตรงเลยนะคะ เป็นฟานของ ของคุณตาจอคือโดยตรงเลยนะคะหรือจะให้แม่ควานไลฟ์ให้ ยังไงก็ทักมาหาแม่ควานได้นะคะถ้ายังไงก็ทักมาหาแม่ควานได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นั่นเลยนะคะทาง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ แชทมาหาแม่ควานก็ได้นะคะแม่ควานก็จะเป็นสะพานบุญให้กับคุณตาจอคือได้นะคะ คุณตาจอคือก็จะได้ทาน ผลไม้หรือว่าหญ้านะคะก็จะได้จัดสรรหาคะแนน ให้คุณตานะคะซื้อหญ้าอ่อนๆนะคะมาให้คุณตาได้ทานนะคะผลไม้หวานๆบำรุงสุขภาพให้กับคุณตานะคะ ทักมาหาแม่ควานก็ได้นะคะติดต่อไปทางพ่อควานก็ได้นะคะติดต่อไปทางพ่อควานของเจ้าคือก็ได้นะคะ ได้เลยนะคะ ดูนะคะขาคุณตาก็จะอ่อนแรงประมาณนี้นะคะพี่แม่จ๋าจะอ่อนแรงประมาณนี้นะคะ กินนะไม่กินถึงปากจะกินแต่ตาเหลือบมองไม่ควานนะ ถ้าเดินไปปุ๊บนี่คุณตาจะหันตามเลยนะคะนี่ ไม่ได้หันตามเพราะอะไรนะคะ หันตามเพราะว่าได้กินผลไม้นะคะ กลัวว่าจะได้ทานผลไม้ต่อนะคะนี่ เลยต้องหันใส่หันหันซ้ายหันหน้าหันขวาใส่นะคะ ดูดูนะคะ ลูกตาไม่ใช่ย่อยนะคะนี่ลูกตา ลูกตาถ้าเป็นช้างวัยรุ่นนี่โหเห็นแต่ลูกตาก็วิ่งหนีแล้วนะคะ ไม่อยู่นะคะ แต่เผอิญเป็นช้างชราเราก็ ไม่เท่าไหร่นะคะ เราก็ไม่หนีนะคะนี่ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านนี้ของคุณตานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้าน ด้านซ้ายของคุณตานี่นะคะ ถ้าไม่ควานเดินดูดูดูลูกตาเขานะ จะเหลือบตาม จะเหลือบตามเพราะว่าจะได้กินจะได้ทานผลไม้ไหมโบกมือให้โบกมือใส่นะคะ เย็นเย็นคุณตาเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ควานก็จะไล่ต่อช่วงเย็นอีกรอบนะคะ ช่วงเย็นอีกรอบนะคะ จะได้มาแบ่งกับคุณตาจอคือด้วยนะคะ นี่นะคะ ขานี่จะอ่อนแรงมากกว่าเพื่อนนะคะนี่ ขาด้านนี้นะคะ จะอ่อนแรงมากกว่าเพื่อนนะคะ ดูสะโพกด้านหลังของเขานะคะ นี่นะคะ ฟานก็ได้ทำความสะอาดโรงเลี้ยงช้างของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ยายคุณตาไปมัดต่อนะคะ นี่นะคะ เวลาเขามีแรงเขาจะพักขาอีกข้างหนึ่งนะคะ เขาจะพักขาอีกข้างหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แม่ฟานก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดติดตาม กดติดตามช่องพลายบัวทอง กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้กับพลายช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ และอย่าเฟือและอย่าลืมติด กดติดตามช่องพลายบัวทองให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ